คุณทยาคะ ร้านไหนกันเนี่ย
นี่ไม่รู้นะคะว่าคุณทยาจะมา ไม่งั้นล่ะก็จะทำกับข้าวอร่อยๆไว้ให้ทานของที่คุณทยาชอบไงคะ
แหมคุณแม่คะคุณแม่ก็รู้อยู่แล้วนี่คะว่าคุณทยาต้องมาที่นี่ทุกวันวันหลังก็สั่งให้คนทำไว้เลยนะคะ จะดูสิคะว่าคุณทยาเนี่ยจะใจร้ายพอที่ปล่อยให้เราสองคนรอเก้อหรือเปล่าคะ
จริงๆผมก็อยากมาทานทุกๆวันนี่นะฮะ เพราะกับข้าวที่นี่อร่อยแต่เกรงใจครับ
แหมวิตาย ฟังคุณทยาพูดเข้าสิคะทำอย่างกับว่าเราเพิ่งรู้จักกันอย่างนั้นล่ะ
แต่วันนี้ ดูเงียบๆนะ คุณอินไปไหนอะฮะ
ไม่ทราบสิคะเห็นออกไปตั้งแต่เช้าอ่ะ ไปกับหนุ่มคนไหนก็ไม่รู้
ไปไปไหน
ป้า
ฮะ
นี่ไงคุณทยา
ไหนเออเออไปบอกเร็วๆเข้า
โอ้ยคุณทยาคะ
เร็วรีบไปบอก
คุณหายไปไหนมาคะดิฉันน่ะโทรตามหาคุณจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วไม่เจออะไรสักที่หนึ่งค่ะ
มีอะไรเหรอครับ
ก็คุณทยารีบไปโรงพยาบาลเร็วๆเข้าเถอะค่ะคุณหนูเนี่ยกำลังไม่สบายมากเพิ่งออกมาจากห้องฉุกเฉินเมื่อกี้นี่เองค่ะนี่นมกลับมาจะเอาเครื่องใช้ไม้สอยไปให้เดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปโรงพยาบาลอีกนะคะ
ยังไม่รู้สึกตัวเลย
ใช่แล้วสิโธ่
นี่เดี๋ยวไปเอาคุณทยาคุณทยาจะไปไหนคะยังไม่รู้เลยว่าโรงพยาบาลไหน
เอ้าน่ะไปแล้ว โอ้
นี่คุณอินเขาเป็นอะไรไปเหรอจ๊ะ ถึงต้องเข้าห้องฉุกเฉินน่ะ
คุณแม่คะ ความจริงนะคะวันว่ามันน่าจะตายไปซะเลยนะคะจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราว
คุณสองคนนี่ใจร้ายซะจริงๆนะเกิดมาในเพื่อจะแย่งชิงทุกอย่างจากคนอื่นแท้ๆจ้ะ ไม่รู้ว่าอีตอนเกิดเนี่ยแย่งชิงตัวอะไรเกิดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ
ตาย คุณแม่คะมันว่าเราเราชิงหมาเกิดค่ะ
อีออน
ก็ลูกสาวคุณพูดเองนะคะ
ป้า
ฮะ
ปะโทมายืนด่าใครอยู่นั่นแหละคุณอินรออยู่โอ้ยไม่รู้ตอนนี้เป็นไงมั่งด่าเขาว่าอะไรมั่งฮะ
เออไปสิ
คุณอิน
พ้นขีดอันตรายแล้วครับ
คุณอินเป็นไรเหรอครับ
อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับ แค่อ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจเท่านั้น ตอนนี้คุณอินต้องการกำลังใจเป็นที่สุดเลย
คุณอิน
คุณทนาย
นอนพักสักเถอะครับ
ที่นี่ที่ไหนคะ
โรงพยาบาล
อินอยากกลับบ้านค่ะ
ครับงั้นคุณอินก็ยังชั่วแล้วได้กลับบ้านทันทีแน่นอนครับ
นี่ป้า
ฮะ
คุณอินฟื้นแล้ว
เฮ้ยคุณอินฟื้นแล้วเหรอ
อินฟื้นแล้ว คุณอินคะ
โอ้โหคุณอินของนมโอ้โหนมดีใจจังเลยค่ะฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
อุ้ยนมตกใจกับแย่เลยค่ะ
อย่าจับแรงสิป้า
ค่อยๆจับ
คุณอินยังเจ็บอยู่เอ๊ะก็จริงๆ
คุณทยา คุณจะไปไหน
ผมมีธุระต้องทำอีกมากเลย
แต่คุณควรจะอยู่ดูแลคุณอินนะ
คนดูแลเธอก็มากพออยู่แล้ว โดยเฉพาะคุณนะ ภรรยาผมก็มีกำลังใจมากพอแล้ว
จะยังไงคุณก็ควรจะอยู่
เปล่าประโยชน์
เออความจริงพักอยู่สักสองสามวันก็ดีนะคุณอินนะจะได้เลิกคิดเลิกกังวลในเรื่องเครียดๆบ้างนะ
แต่มันเป็นหน้าที่ของอินนะคะคุณลุงทนาย
อืม แต่เรื่องสุขภาพนะสำคัญกว่านะ
เชื่อคุณประชาเถอะค่ะคุณหนู ถ้าหากว่าคุณหนูเป็นอะไรไปแล้วก็นมตายซะดีกว่าค่ะ
เออจะพูดอย่างนั้นสิจ๊ะนง
พอดีคุณทยาต้องรีบไปธุระครับ แล้ว เขาบอกว่าเสร็จธุระจะรีบกลับมา คุณพ่อครับผมว่าเรากลับก่อนดีกว่านะ คุณอินจะได้พักผ่อน
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ เอออย่างนั้นลุงกลับก่อนนะคุณอินนะ
อินต้องขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
หายเร็วๆนะ
ไปก่อนนะครับคุณอิน
อินคะที่ไปเจอคุณทยาที่บ้านเรานะคะพอคุณทยารู้ว่าคุณอินไม่สบายรีบแจ้นออกมาเลยค่ะหน้าตาตื่นเลย
อุ้ยขับรถก็เร็วแทบจะชนเขาตายเชียวค่ะ
ใช่
คุณทยาเนี่ยท่าทางเป็นห่วงคุณหนูมากเชียวนะคะ
เอ๊ะ คุณอินคะ ไปไหนคุณอินคะ เอ๊ะหรือว่า อ้าวอยู่นี่ คุณอินทำอะไรคะเนี่ย
อินจะกลับบ้านจ้ะ
จะกลับได้ไงคะคุณหมอยังไม่อนุญาต
แต่อินมีธุระที่จะต้องทำ
คุณอินคะคุณอินเลิกห่วงเรื่องพินัยกรรมสักทีได้ไหมคะ นะคะอย่าเพิ่งห่วงเลยคุณอินต้องเชื่อคุณประชาบ้างนะคะต้องห่วงสุขภาพตัวเองก่อนนะ
อืมใครว่าอินห่วงเรื่องพินัยกรรม
อ้าวเรื่องอะไรล่ะคะ
อืม อินคิดว่า อินมีเรื่องที่จะต้องคุยกับคุณทยา
เรื่องราว